สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง บัตรเชิญควอกก้าผู้พิทักษ์อวกาศนะครับผมความสามารถของจี้นี้นะ เมื่อตก landmark ของฉันนะครับมีโอกาส 75 เปอร์จ่ายเงินค่าเชิญ 70 เปอร์นะครับเพื่อสุ่มเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่ฉัน 1 คนนะ เมื่อตก landmark ของฉันนะครับหรือฉันก่อสร้าง landmark นะก็จะมีโอกาส 70 เปอร์ติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะครับเมื่อเกิดคำเตือน victory มีโอกาส 95 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามใช้ได้ 1 ครั้งนะครับทีนี้เนี่ยมีเชิญ มีติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะครับแล้วก็มีกันวิกใช้ได้ 1 ครั้งนะผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานราชินีผีเสื้อไอริสนะครับ การ์ดนี้ ถ้าตัวอีโวเนี่ยราคา 130,000 ลูกอมดาวนะครับถ้าทำให้เป็นตำนานก็บวกเพิ่มอีก 50,000 ลูกอมดาวเท่ากับการ์ดนี้ราคา 180,000 ลูกอมดาวนะครับเราไปดูความสามารถของราชินีผีเสื้อไอริสคร่าวๆกันนะครับผมความสามารถที่1นะมีแปลนก่อสร้างนะครับ55 เปอร์นะถ้าไม่แสดงผลบวกเพิ่มทีละ20 เปอร์นะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกที่ พื้นที่ตัวเองก็จะมีโอกาส 65 เปอร์สร้างเอฟเฟกต์ผีเสื้อลายเสือนะครับหรือสร้างเกล็ดหิมะนั่นแหละนะครับผม เมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 90 เปอร์สไลด์ปีกผีเสื้อนะครับผม มาตอนที่ความสามารถที่2นะครับเมื่อตก landmark ของฉันหรือฉันก่อสร้าง landmark นะก็จะมีโอกาส 85 เปอร์อัญเชิญดอกไม้นะครับเมื่อเราไปตกที่ดอกไม้นะครับก็จะสุ่มอัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมาที่เรา1คนนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 60 เปอร์ปิดผนึกการเคลื่อนย้ายของฝ่ายตรงข้ามหรือล็อกตัวฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีป้องกันขโมย marble 60 เปอร์ให้นะ ส่วนความสามารถของอัญมณี costume ปิกนิกราชินีผีเสื้อไอริสนะเมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส 60 เปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับผม เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ โดรนกักขังเพชรนะที่นี้นะครับมีโดรนก๊อปปี้มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายและก็มีขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายแถว off เนี่ยเป็น off ป้องกันการขังคุกนะครับผม จี้ที่2นะเกาะลอยฟ้าโล่ซูเปอร์จี้นี้มีชาร์จโล่ทองมีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ warp นะครับ off เนี่ยเป็น off เปลวไฟ 40 เปอร์ใช้ได้2ครั้งนะครับผม ที่3นะหมวกราชาที่ถูกเนเทศที่นี้เป็นหมวกคุมเต๋าป้องกันการบังคับย้ายหรือการดักจับใช้ได้2ครั้งมีเนเทศใช้ได้2ครั้ง off เนี่ยเป็น off ยกเลิกการเรียกนะครับผม และก็จี้ที่4บัตรเชิญควอกก้าผู้พิทักษ์อวกาศ ที่ใหม่ที่จะเอาไปรีวิวในครั้งนี้นะครับปะเราเอาไปเล่นกันนะครับผม ไปแชมเปี้ยนลีกเลยเนาะ เริ่มเลยนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกรีบก่อนเลย
ตำนานนารินะครับผม โอ้โห <laughs> ไม่น่ารอดอ่ะเราอ่ะ คือเขาเป็นสายเคลื่อนย้ายอัญเชิญ เราวัดกับกันวิกเลยไหม เฮ้ยกันวิก45 เปอร์ อย่างนี้ต้องวัด
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ สร้าง landmark นะครับหอไปสร้าง landmark นะติดตั้งด่านตรวจหรือติดตั้งป้าย stop นะเดี๋ยวเรา วางที่ตรงนี้ สไลด์ผีเสื้อ ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาร์จโล่ เคลื่อนย้ายไปแถว ถ้าเกิดเราตั้ง3หลังแปนจะติดไหม แปนไม่ติดนะเปลวไฟมา
Double 12
เบิร์นไว้ก่อนนะเผื่อรอด ว่าไง
ตาฉันแล้ว
แปนไม่ติด เดี๋ยวเราจะ เบิ้ลต่อกับหลังแล้วกัน
Double 2
ปั๊บ สไลด์นะ
สร้างแลนด์มาร์ค
สไลด์ผีเสื้อเดี๋ยวเราจะ วาง stop จากนั้น
ตกพื้นที่พิเศษ
เราจะเลือกโดรน ปั๊บ กลับเมือง ปั๊บ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
stop มาไหม stop ไม่มาเดี๋ยวเราจะ ถอยสามกลับหลัง
9
ปั๊บ
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
หลุนแป้นนะ ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ถ้าแป้นติดแล้วสไลด์ เราจะชนะนะครับ แต่ถ้าเกิด การวิ่งเข้าขังเราก็ไม่รอดนะยังไงอึ๊บอ๋อแป้นไม่ติด
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล ผมน่าจะตัดสินใจเบิ้ลสอง
Double 12
ตอนที่ผมทอยลงตรงนี้เนาะ
เสี่ยงดวง
สาบ เป็นหุ่นไล่กาแล้วก็อัญเชิญนะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
22M พอใจอยู่
ไม่นะ Double 12
นกมาไหมเนี่ยนกเข้ามานะ
เสี่ยงดวง
เมืองเริ่มแพงแล้ว
ทีมอบรางวัล
อัญเชิญ ปั๊บ
การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
ใช้
ไม่นะ
ไม่ตัด แล้ว ทำไมป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่กันเลย 60 เปอร์เนี่ย
9
โอ้นกเข้ามาทุกดอกเลยนะ
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เสี่ยงดวง ตกพื้นที่พิเศษ
ต้องภาวนา ให้ไม่โดนขังอ่ะ <laughs> ถ้าไม่โดนขังฟองอ่ะมีโอกาสพลิกเกมได้อยู่
เปิดพิธีมอบรางวัล
เปิดเทศกาล อัญเชิญ ป้องกันการสาป อย่าเพิ่งขังนะ อึ๊บโอ้ยขังนะครับ เรียบร้อยเลย ต้องยอมใช่ไหมเนี่ย ต้องยอมอ่ะเนาะ อีกนิดเดียวอ่ะ
ไม่นะดวงไม่ดี
ถ้าเกิดไม่ขังอ่ะเราเบิ้ลสองกับหลังชนะได้เลยนะ
โหยเกือบชนะแล้ว มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
ได้เล่นเป็นคนแรกขอลูกเต๋าเลย
เจอกับ พระนะ ทำไมได้ถอยแต่คนแรกกับเพื่อน พาเอาอะไรมามั่ง โอ้โหอย่างตึงเลยจ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
ป๊าบ โดนกระปี้ติดไหมโดนกระปี้ไม่ติดนะ ออกไปสร้างแลนด์มาร์กเนาะไม่สไลด์นะครับไม่สไลด์ผีเสื้อนะเดี๋ยวเราไปหาอ้าว
Double 12
โดนยกเลิกสไลด์ไปนะนู่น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  รูนก็ติดนะครับรูนก็ติด ป๊าบ
เสี่ยงดวง
เก็บ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตกพื้นที่พิเศษ
เอาโดรนแล้วกัน ป๊าบ สไลด์ สไลด์ปีกผีเสื้อ
ตกพื้นที่พิเศษ
ป๊าบ stop ยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย มาหน่อยไหม stop
ตาฉันแล้ว
stop มานะครับพอเนาะ พอแล้วพอแล้ว
Double 12
ป๊าบ
ตกพื้นที่พิเศษ
อาร์ตโล บวกตัง ไปบิน
เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ป๊าบ จากนั้น หาที่ซุกหัว ป๊าบ
ตกพื้นที่พิเศษ
อยู่นี่แหละ ไม่ไปละ ก็หวังว่าจะรอดนะ <laughs> ขอตอบโต้สักทีหน่อยได้ไหม
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไงเพื่อน แผ่นไม่ติด เบิ้ล12
Double 12
แผ่นติด
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
โรกปีติด ปล่อย 3ไป
3
ปั๊บอัญเชิญ ผมกัน2ชั้นหายไปเลยนะ ไดเมนชั่นไหมเนี่ยอย่าเพิ่งไดเมนชั่นนะไดเมนชั่นนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
มีเงาปะเนี่ยโอ้โชคดีนะที่เงาเขาไม่ออกนะ ไม่ใช่เงาวิญญาณ ปั๊บ เอา
ตาฉันแล้ว
เหมือนจะยกเลิกนะครับ เนี่ยเขาไปตกผีเสื้อของการ์ดเนี่ยโดนยกเลิกไปนะเลยเสียโดนไปนะครับไปฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ สไลด์สไลด์ สไลด์ปีกผีเสื้อนะ ปั๊บถ้าเราสไลด์ผ่านก็ได้นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมเลือกที่จะสไลด์ กลับเมือง สไลด์ลงแท่นกลับเมืองปั๊บ เอ้าไม่อัญเชิญดอกไม้หน่อยเหรอ เปลวไฟมาโอ้เสียดายสต็อปไม่มา ถ้าเราทอยผ่านเอ้ยทอยผ่านได้นี่
Double 10
เราทอยผ่านได้นะเรามีโดรนนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาเลือกอะไรมา <laughs> ประเด็นนะเขาเลือกอะไรมาขอดูกันนะ เลือกอะไรมาเพื่อน ขอให้ผ่านส่งไปก่อนล้าง เดี๋ยวเราจะอัญเชิญดอกไม้ ปั๊บ ติดตั้งด่านตรวจหรือตั้งป้ายสต็อป สไลด์
ตกพื้นที่พิเศษ
บังคับย้ายนะครับแต่ว่าติดหมวกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปอัญเชิญ ปั๊บอัญเชิญมา ถ้ามีขโมยการ์ดน่ะจะดีมากๆนะการ์ดเนี่ย ราชินีผีเสื้อไอริสเนี่ยควรจะมี ฝ่ายตรงข้ามตกที่ฉันขโมยการ์ดดวงให้น้องนะครับ
ยอด
ขโมยมาเบิ้ลจากเปลวไฟนะ จ่าย2เด้งนะ
ตาฉันแล้ว
เส้นทางเปลวไฟ
Double 12
ไม่วาบ บังคับจ่ายเงิน
สุดยอด
ล้มละลาย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เจอกับ เทพีอัคคีผีเสื้อสมุทรเราขอทอยคนที่สองมั่งไอ้ เจอคนดังนะ ออยเทพพายุ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เดี๋ยวเล่นคนที่สองนะครับ มีกันวิก อยู่ในหมวกในเทศนะ มีสลับหลุมดำ มีตกเมืองได้เงินคืน
สร้างแลนด์มาร์ค
มีล็อกมงคูณโอ้โหยังโหด
สร้างแลนด์มาร์ค
หนูก็ปีติดใช่ไหม เปลวไฟมา
Double 2
ติดสต็อป
ตกพื้นที่พิเศษ
อ้าวอ้าวอ้าวทำอะไรน่ะ
สุดยอด 4
เมื่อกี้เหมือนจะล็อกตัว
หยุดพักก่อนนะ
โคมกันก็หายอ้าวไม่ห่อไปสร้างแลนด์มาร์กนะ ไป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 
Double 10
ถอยไม่ดีนะผมอ่ะ แปนว่าไงแปนติดขังคุก ไม่ขังเกิดอะไรขึ้น
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ไม่สไลด์ผีเสื้อด้วย เดี๋ยวเราจะอัญเชิญ ตอนนี้เราสร้างดอกไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะอัญเชิญนะครับ
Double 12
มาบ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาโดรนปกป้องแล้วกันเนาะ ชี้ชี้ชี้ เอียนเหรอ ปั๊บอัญเชิญ เสียการ์ดแหละอันดับแรก ปั๊บ
สุดยอด
ว่าเขายอมให้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนัก
ใจดีจัด
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกเอาลูกเต๋าเลย
เจอกับ ชาชานะครับ ชาชาเนี่ยมาในเซตอะไรเอ่ยขอดูกันนะ ว้าว มียกเว้นด้วยนะครับ ไป เหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ โดนก๊อปปี้ติดไหม เหมือนโดนก๊อปปี้เขาจะไม่ติดนะ ปั๊บ สไลด์
ตกพื้นที่พิเศษ
สไลด์หน้าหลัง6ช่องนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉัน เราเลือกชาร์โลแล้วกันปั๊บ จากนั้นเราก็ไปวางเมืองปั๊บ ผมไปเปลี่ยนหมวกมานะ ไปเปลี่ยนหมวกเนเทศมา ไปเอาออฟ ขโมยการ์ดดวงมานะครับ เซตที่ผมเล่นเนี่ยเหมือนจะขาดล็อกเมืองคูณด้วย
Double 12
เมืองอาจจะไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอาโดรนปกป้อง จากนั้น กลับเมือง ปั๊บ ตอบมายังไม่ได้เชิญเลยเนาะ ยังบ่ได้เชิญเลยปั๊บสไลด์ ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊มตัง วางเมือง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราจะถอย
11
ติด stop นะครับ ส่วนใหญ่จะเอาไว้ดักตัวเองอะ stop
ตกพื้นที่พิเศษ
จาก ไอ้ฮอกก้าอะไรอะ บัตรเชิญใหม่อะ ไปไหม ไม่ไปแล้วเนาะ อ่ะอยู่ตรงนี้แหละ ฝ่ายตรงข้ามอัญเชิญโลมานะ เขาเป็นสายบังคับจ่ายเงิน
Double 10
บาปไหมเนี่ย ไม่วาบ แปนไม่ติด
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
เบิ้ลไปแล้ว เลือกโดนปกป้อง บังคับจ่ายเงินนะโคมป้องกัน 2 ชั้นหายไปนะครับเคลื่อนย้ายฟองสบู่
สร้างแลนด์มาร์คเปิดพิธีมอบรางวัล
ฮะ <laughs> ป้องกันขโมยมาเบิ้ลจะไม่กันให้หน่อยเหรอ
พิธีมอบรางวัล
โอ้โห ตกเมืองทีเดียวนะครับป้องกันขโมยมาเบิ้ลอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผมป้องกัน2ชั้นหายโดนหายนะ โดนเชิญไป
10
หมวกเหลืออยู่ครั้งหนึ่ง
ตกพื้นที่พิเศษ
หมวกเหลืออยู่ครั้งหนึ่ง วับ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
บังคับจ่ายเงินอู่100 กว่า M เลย
ใช้การ์ดป้องกัน
ใช้ ป้องกันขโมยมาเบิ้ลลูกอีกครั้งหนึ่ง
พิธีมอบรางวัล
ป้องกันหน่อย ป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะ
เปิดพิธีมอบรางวัลแล้ว
เหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค ถ้าเกิดเราเหาะไปสร้างแลนด์มาร์ค ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
สร้าง stop สไลด์ไหมสไลด์ผีเสื้อนะ ปั๊บ
ตกพื้นที่พิเศษ
จากนั้น เราเอาโดรนแล้วกันเนาะปั๊บ กลับเมือง อัญเชิญปั๊บติดโดรนนะครับติดโดรน เชิญ เชิญด้วยบัตรเชิญแล้วนะติดหมวกนะครับ คือหมวกเขาอะทับกับความสามารถของการ์ดนะเราเชิญครั้งต่อไปอะยังไงก็มานะครับ ถ้าเขาไม่มีออฟ
2
ป้องกันการบังคับย้ายนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ปั๊บ อัญเชิญปั๊บ ขโมยการ์ด มับขโมยการ์ดนะครับเก็บการ์ด
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
บังคับจ่ายเงินก่อนตอนตกดอกไม้แล้วก็จ่ายตอนตกเมืองอีกเปลวไฟอีก
ยอด
ล้มละลายนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับบัตรเชิญฮอกก้า ผู้พิทักษ์อวกาศนะครับกับ ราชินีผีเสื้อไอริส การ์ดตำนานราคา 180,000 ลูกอมดาวนะครับคือการ์ดเนี่ยมันโจมตีหนักพอสมควรเลยนะแต่เวลาตั้งรับมันตั้งรับไม่ค่อยดีนะครับมันไม่มี ไอ้พวก การบังคับย้ายเยอะๆแล้วก็ไม่มีป้องกันการเคลื่อนย้ายอัญเชิญเวลาเจอสายอัญเชิญเข้าไปนี่ <laughs> ต้องภาวนาให้ถอยคนที่สองอ่ะ ประมาณนั้นแล้วกันนะครับใครสนใจสิ่งที่ผมนำมาเสนอก็ไปจ่ายกันได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย